ไม่อยากพลาดคลิปสนุกๆ กดติดตามปุ่มนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ผีตานีลูกติด มีลูกมาด้วยนะคะ จะมาขอท้าแข่งกับแวมไพร์สาวฟันเหล็ก ฮ่าฮ่าเราคิดว่าเราต้องชนะแน่นอน เพราะเราจะท้าแข่งกินกล้วย5 ลูก
ฮะ
ใครจะกินหมดก่อนกัน เราเนี่ยเป็นผีตานีฟันเจาะแง่
อีตานีก็เป็นกล้วยอยู่แล้วนี่
คนเนี้ยเขาเป็นผีฟันเหล็กงา
ปกติแวมไพร์กินแต่เลือดค่ะ
เห็นไหมต้องแพ้แน่นอน แต่ว่าเจ้าตัวนี้คืออะไรเนี่ย
ค้างคาวกินกล้วย
ค้างคาวผู้รับใช้ไอ้แม่
อ๋อ ก็เลยจะมาเป็นค้างคาวกินกล้วย จะช่วยผีแวมไพร์เงี้ยเหรอ
ค่ะ
หอแต่
มีลูกสมุนมาด้วย
ลูกสมุนนี่ตัวโตนะถ้าทางมันจะช่วยได้เยอะนะ แล้วเราจะช่วยแม่ได้ป่ะเนี่ย ได้ไหม ได้นะอ๋อคิดว่าจะไหวไหมคะแวมไพร์
ไหวไม่ไหวก็ต้องสู้ค่ะ
ทีมเราต้องชนะใช่ไหม เจ้าจีน้อย
ทีมเราต้องชนะ
เรามาแบ่งกล้วยกันก่อนอ้าวเด็ดไปคนละ5 ลูกเลยค่ะ
เย้
เย้ดีใจทำไมเนี่ยอู้
น่า
บานาน่าโอเค3 4 5ละ
อันนี้เขียวไว้ลูก
5ละโอเค เอาละค่ะ พร้อมไหมทุกคน
พร้อมค่ะ
เราต้องชนะจีวร เราจะมาเริ่มการแข่งกินกล้วยระหว่างผีตานีและผีแวมไพร์อ้าว จะแพ้เขาไหมเนี่ยป่วยซะละ1 2 3ช่วยแม่ด้วยดูสิอันนี้เร็วๆเขากินแล้วนะจีวรอุ้ยกระเด็นเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ ที่จำได้ว่าเป็นของตัวเองเพราะว่ามีลิปติด
จีวรต้องช่วยกินสิครับ
แม่กินนี่เขาไปสองแล้วจีวรไม่ช่วยเลย ไม่ช่วยเราไปหลบไปที่อื่นเลยผู้ช่วยฉันทิ้งไว้เหลือแค่ลิป
โอ้ทีมแวมไพร์ได้เปรียบมากกินสองคน
มันพอจะหมดแล้วโอ้แต่เราก็2 ลูกแล้วเนี่ย ลูกที่3แล้วลูกที่3แล้ว
ลืมอัน โมจะอร่อยหรือไม่ชนะหรอก แค่หนึ่งลูกนะ
<laughs> น้องนโมเปลี่ยนทีมเลย
กล้วยแอบดิบนะเนี่ย
บอกมันแน่น มันไม่สุกอ่ะ
ใช่มันไม่สุก มันเหลือลูกเดียวลูก
เดี๋ยวจะปลูก เดี๋ยวจะปลูก
2 3 4 5ความลำบากก็คือน้าโอซื้อกล้วยดิบมาซื้อกล้วยทั้งทีก็ซื้อไม่สุกเลย แหละ อุ้ยเขียวเชียร์กล้วยอ่ะสรุปแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ทีมแวมไพร์กินไปหมด5ลูกแล้วอ่ะ
เย
โอ้ทีมตอนนี้กินคนเดียวไป4ลูก
้
ไปลองนับสิ
โหดมาก
1
น้องๆว่าใครชนะครับ
2
น้องๆว่าจริงๆแล้วใครชนะ
3 4 5
เว้
น้องนโมกินกี่ลูก2
2 ลูกเอ้ย
สามลูก
4 ลูก
สี่ลูกเดียวเดียว
กินอะไรเยอะขนาดนั้นเรา นี่มันผีหรือปอบ
โอ
โอ้ยตายแล้ว
้ ทีมตานีคนเดียวกินไป4ลูก
เหลือ1ลูกไม่เป็นไรเรายอมแพ้ได้
ทีมแวมไพร์ 2คนกินไป5ลูกครับโอ้โห น้องๆว่าจริงๆแล้วใครชนะจริงๆมาคอมเมนต์บอกเลยนะ
นี่ชนะค่ะเพราะว่าอันนี้เหลือ1 อัน
ใช่ใช่ทีมเราไม่เหลือใช่ไหมคะถูกแล้วทีมเราไม่
อยากกิน ใช่ค่ะมีแต่เปลือกค่ะ
เดี๋ยวเกมหน้านะเราจะมาท้าใหม่
เหลือ
เราจะท้ากินอะไรต้องติดตามนะคะเด็กๆตานีคราวหน้าจะไม่แพ้แน่นอนเราจะต้องท้าไอ้ที่เราชอบๆจะได้กินได้เยอะ
โอเค
สรุปแล้วเด็กๆอยากจะเห็นเรานะคะท้าแข่งกินอะไรกันนะคะระหว่างทีมผีทั้งหลายนะคะเราจะเป็นผีชนิดอื่นมาก็ได้นะคะแต่จะมีการแข่งกินกันหลายๆอย่างเลยก็แล้วกันคอมเมนต์ด้านล่างเลยแล้วกันนะคะว่าอยากเห็นเราแข่งกินอะไรกันนะจ๊ะคลิปนี้พี่วิกฝากช่องเลย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบา
เย
ย
้